สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ เจอกันเป็นคลิปที่สองของวันนี้แล้วนะคะวรดาก็มาพบท่านอีกเหมือนเดิมหลังจากเสร็จสรรพจากงานแต่งงานลูกแล้วนะคะ ทุกๆท่านเข้ามาดูมาชม ทุกๆท่านที่เข้ามาอุดหนุนวรดาก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ สินค้าของวรดาทุกอย่างมีจริงพร้อมขายนะคะ กติกาเราก็ยังคงยืนอยู่เหมือนเดิมนะคะ โอนเงินก่อนเท่านั้น ค่าโอนเงินก็ไม่ได้เสียนะคะ เสียแค่ค่าส่งห้าสิบบาทห้าสิบบาทต่อหนึ่งรอบภายในห้าชิ้นนะคะ ชิ้นต่อไปหก เจ็ด แปดเพิ่มชิ้นละยี่สิบบาท ทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายนะคะ หากท่านเข้ามาขอให้ท่านดู อี พี ชัดเจนและ number นะคะ number ของเราเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือ number นะคะ อี พี คือ อี พี หนึ่งพันเก้าร้อย กว่า ขอให้ท่านทัก ขอให้ท่านเข้ามาดูมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาด้วยนะคะ ทุกๆอย่างที่วรดายกมามีจริงพร้อมขายบางทีท่านมาช้าท่านอาจจะไม่ทันเพื่อนนะคะ เพราะสินค้าของวรดามีช่องทางให้ท่านเลือกอยู่ห้าช่องทาง หนึ่งช่องทางคือหน้าร้านวรดาผ้าคามอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ตลาดสมเกียรติหากท่านอยากเข้ามาหาพบก็ Google มาที่สำนักงานเทศบาลเมืองหรือโรงแรม เอ็ม เจ นะคะ พบแน่นอนนะคะ อันนี้คือช่องทางที่หนึ่งนะคะ ช่องทางที่สองคือ YouTube ที่ท่านได้ดูได้ชมอยู่นี้ ช่องทางที่สามคือ อ่า Facebook นะคะ Facebook นะคะ วรดาตาทิพย์นะคะ แล้วก็ช่องทางที่สี่คือเพจนะคะ วรดาผ้าคาม ช่องทางที่ห้าวรดาไปเปิดเขาอาลาซาด้านะคะ แต่อาลาซาด้าจะสามารถเก็บปลายทางได้นะคะ ท่านสะดวกทางไหนเชิญทางนั้นนะคะ ดูราคาและดูรายละเอียดในนั้นทุกอย่างนะคะ เพื่อให้ท่านได้สินค้าดีๆ วันนี้วรดาจะสตาร์ทเป็นเสื้ออัดกาวอย่างดีไหลเลยมาขายพิเศษให้ท่านราคาตัวละหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ โอเค สตาร์ทไปเลยอันนี้เป็นผ้าคามแท้สกลนครโดยตรงนะคะ เป็นผ้าอัดกาวอย่างดี เป็นผ้าใหม่นะคะ วรดาไม่ได้เอาผ้าเศษไปตัดนะคะ เป็นผ้าคามเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะคะ เราก็มายกให้ท่านตัวละหกร้อยบาท หากท่านใดสนใจต้องการทักทายมาได้ เพราะสินค้าของเราทุกอย่างมีจริงพร้อมขาย ตัวนี้อกสี่สิบนะคะ อกสี่สิบ ในราคาเพียงหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ มาอีกตัวนี้นะคะ อกสี่สิบสองนะคะ ตัวนี้อัดกาวอย่างดีแขนไหลเลยใส่สบาย วรดาก็เอาไปใส่เรื่อยค่ะ ตัวนี้ใส่ง่ายๆใส่เบาๆนะคะ หกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาท ขายถูกๆ ขายมันๆ ขายให้ราคาพิเศษให้ท่านเลยนะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอกสี่สิบสี่นะคะ พ่อแม่พี่น้องผ้าคามเหมือนกันนะคะ แต่ตกแต่งด้วยผ้าดักแด้ใยไหมตัวนี้นะคะในราคาพิเศษ หกร้อย บาทท่านใดสนใจอกสี่สิบสี่นะคะ รอบนี้วรดาให้ช่างนะคะ เซฟลงมานะคะ เห็นไหมคะ เซฟลงมา มันจะเพียวมากเลยนะคะ ให้ท่าน หกร้อย บาทเท่านั้น ถ้าเราไปซื้อผ้าทั้งหมดไม่ได้ค่ะ แต่เรามีผ้าที่เหลือ แล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้อกสี่สิบสี่เหมือนกัน พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ ท่านใดต้องการสินค้า โอเค เป็นผ้าคามแท้สกลนครทักทายมาได้นะคะทุกๆอย่างมีจริงพร้อมขาย ทุกๆอย่างมีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ มาอีกตัวนี้ก็เป็น number โอ้สี่สิบเอ็ดโอ้โหตัวนี้นะคะยกผิดไปแล้วโอเคสี่สิบเอ็ดใส่ได้ถึงสี่สิบสองนะคะ number ห้าเราก็ตกแต่งด้วยผ้าคามนะคะอาแดบด้วยผ้าใยไหมนะคะผ้าดักแด้ใยไหมนะคะอันนี้อกสี่สิบเอ็ดใส่ได้ถึงสี่สิบสอง number ห้าเราก็มาแบ่งปันให้ท่านหกร้อยบาทเหมือนกันท่านใดสนใจรีบทักทักเข้ามานะคะในคลิปนี้เรามีผ้าอยู่สองแบบนะคะเสื้อผ้าคามอัดกาวไหลเลยและเสื้อผ้าคามแบบไม่อัดกาวในราคาพิเศษเหมือนกันเดี๋ยววรดาจะยกต่อไปให้ท่านเลยนะคะ เรามาต่อนะคะ มาแล้วค่ะอันนี้เป็นผ้าคามแท้สกลนครนะคะแต่อันนี้ไม่อัดกาวนะคะใส่สบายบางเบานะคะจริงๆผ้าตัวนี้แต่แต่พื้นผ้าก็ขายสามร้อยแล้วแต่เรามาจัดโปรทั้งค่าตัดและผ้านะคะสามร้อยยี่สิบบาทนะคะผ้าไม่อัดกาวสตาร์ทด้วย number หนึ่งนะคะเป็นผ้าเสื้อไม่อัดกาวนะคะผ้าเสื้อไม่อัดกาวบางเบาใส่สบายราคาสามร้อยยี่สิบบาทนะคะขายราคาพิเศษให้ท่านนะคะสามร้อยยี่สิบ number หนึ่งนะคะหากท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ ต่อมาเป็นอกสี่สิบนะคะตัวนี้เท่ากับบรดาใส่นะคะใส่สบายบางเบานะคะท่านใดสนใจรีบทักมาเลยท่านใดอยากได้สินค้าโอเคไหมสินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆๆเลยนะคะสามร้อยยี่สิบบาทนะคะโอเค ต่อมาอีกแล้วนะคะตัวนี้ก็อกสี่สิบเหมือนกันเป็นสีครามน้ำทะเลนะคะสาไรเปลือกไม้สวยแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านสุดๆทุกๆอย่างมีจริงทุกๆอย่างสวยแท้แน่นอนดูด้านหน้าด้านหลังนะคะเราให้ท่านสามร้อยยี่สิบบาทนะคะทุกอย่างมีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ มาอีกนะคะตัวนี้อกสี่สิบเหมือนกันนะคะเราก็มาแบ่งปันจัดโปรให้ สามร้อยยี่สิบบาทท่านใดสนใจรีบทักท่านใดอยากด้านรีบมาเลยนะคะทุกอย่างมีจริงพร้อมขายนะคะเราจะมาแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ อันนี้อกสี่สิบสองนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายหากท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะทุกอย่างมีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆนะคะสามร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ มาอีกแล้วตัวนี้อกสี่สิบเท่าไหร่สี่สิบสองเหมือนกันนะคะเป็นผ้าคามแท้สกลนครวันนี้เรามีจริงพร้อมขายวันนี้เราตกแต่งด้วยงานฝีมือนะคะงานฝีมือตัดด้วยงานฝีมือเลยนะคะสามร้อยยี่สิบบาท มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยอกนี้อกสี่สิบสองเป็นผ้าคามสกลนครโดยตรงเหมือนกัน เราแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะ นัมเบอร์เจ็ดผ้าไม่อัดกาวใส่สบายง่ายๆ ชิวๆนะคะ สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ แล้วเรามาอีกเลยนะคะ ตัวนี้เรามาอีกเลยนะคะ ทุกๆอย่างมีจริงพร้อมขาย ทุกๆอย่างมีแท้แน่นอน เราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะสามร้อยยี่สิบบาท แบ่งปันสุดๆนะคะ ในคลิปนี้เราจะมีเสื้อนะคะ อัดกาวและไม่อัดกาวหากท่านอยากได้ผ้าตัวนี้ก็เป็นผ้ามัดย้อมนะคะ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าลองใหญ่นะคะ เขาเรียกว่าพันคอกึ่งคมไหล ราคาเต็มผ้าตัวนี้สามร้อยยี่สิบแต่วรดายังจัดโปรให้ท่านอยู่นะคะนะขณะนี้สองร้อยบาท มีหลายลาย มีหลายสี หากท่านใดต้องการทักมาเลยนะคะ ผืนนี้สองร้อยบาทเท่านั้นทั้งใหญ่ทั้งกว้างนะคะ อันนี้วรดาขายพออยู่ได้นะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ สวยค่ะสองร้อยยี่สิบบาท มีหลายลาย หากท่านต้องการเราจะถ่ายรูปให้ท่านดูได้นะคะสองร้อยยี่สิบเราให้ท่านสองร้อยบาทนำเสนอชุดชุดนี้นะคะ ชุดชุดนี้เป็นผ้าดักแด้ใยไหมสวยงาม อันนี้บอกเลยเป็นหุ่นวรดานะคะ วรดาตัดมาสำรองเมื่อว่าจะใส่งานแต่งงานของลูกสาวแต่ไม่ได้ใส่เพราะว่าเราใส่แค่ชุดเดียว เราตัดสำรองไว้เป็นหุ่นวรดาคนที่เท่าวรดาเท่านี้นะคะ ใส่ได้ อกสี่สิบกว่านะคะ เอวสามสิบสอง สามสิบสามนะคะ อันนี้ อันนี้เราเกาะด้านหลังไว้เป็นผ้าดักแด้อย่างดีนะคะ ชุดนี้นะคะเราขายเอาเฉพาะค่าผ้าค่าช่างนะคะ อันนี้เราขายพิเศษสุดๆ สองพันสองร้อย บาทไม่ได้กำไรนะคะ สองร้อย นะคะ สองพันสองร้อย บาท เพราะต้นทุนผ้าชุดละ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็ค่าตัดชุดละ หนึ่งพันสองร้อย อันนี้คือต้นทุนวรดาไม่ได้เอากำไรเลยนะคะเราให้ท่านสุดๆนะคะ ถ้าเราขายเอากำไรก็ต้องชุดพันสองพันแปดหรือ สองพันห้าร้อย แต่วรดาขายราคาต้นทุน หนึ่งพัน สองพันสองร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักเข้ามาได้นะคะ ผ้าไหมใยดักแด้สวย นี่ค่ะ เป็นผ้าคามแท้สองตะกอนะคะ สวย ผ้าแท้สักท้องตะกอตัดด้วยทรง ไทยเรือนต้นนะคะ อันนี้เรียกว่าทรงไทยเรือนต้นกระดุมผ่ากลางนะคะ สวยงานดีแน่นอนงานคัดเกรดแล้ว ราคาตัวนี้จริงๆ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ แต่วันนี้เรามาจัดโปรได้ค่าผ้าค่าช่างอยู่ได้ สองพันห้าร้อย บาท หากท่านใดสนใจทักมานะคะ สวยค่ะ ดูดูงามงามมากเป็นผ้าผ้าคามสองตะกอเนื้อละเอียดนี่ค่ะวรดาคลิปข้างหลังไว้แบบนี้นะคะ เราให้ท่าน สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาได้ คืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ขอย้ำแต่ถ้าสมมุติมันฟิตมันนี่เราสามารถเอาออกข้างได้เพราะเราตกแต่งไว้แล้วเราเหลือผ้าไว้เยอะนะคะ อันนี้วรดาจัดโปรให้ท่าน สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลย เพราะทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ แท้แน่นอนผ้าคามของสกลนครนะคะ ทุกอย่างมีจริงพร้อมขายค่ะ ท่านเข้ามาดูมาชมก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาค่ะ